ที่จะรู้ได้ว่าที่ใดเรียบร้อยหรือไม่เรียบร้อย ไม่มีอะไรดียิ่งกว่าฟังเสียงราษฎร พระดำรัสของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ
ตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายเร่งด่วนในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ให้เกิดผลเป็นรูปธรรม กระทรวงมหาดไทยได้ใช้กลไกของศูนย์ดำรงธรรมรองรับการปฏิบัติงานตามภารกิจดังกล่าว โดยร่วมกับองค์กรพัฒนาเอกชนระหว่างประเทศด้านต่อต้านการค้ามนุษย์ เอ็นเวเดอร์ ได้แจ้งเบาะแสการกระทำมายังศูนย์ดำรงธรรมกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย และหนึ่งในปฏิบัติการเพื่อช่วยเหลือผู้เสียหายจากขบวนการค้ามนุษย์ผ่านศูนย์ดำรงธรรมคือ ปฏิบัติการนาคบาศที่สามารถช่วยเหลือหญิงต่างด้าวอายุต่ำกว่า 18 ปีที่ถูกบังคับให้ค้าประเวณี ซึ่งเข้าข่ายเป็นการค้ามนุษย์
หลังจากที่ผลการสืบสวนชัดเจนแล้วนะครับว่ามีการกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์แน่นอนชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองก็จะประสานงานไปยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดโดยประกอบกำลังเจ้าพนักงานปกครองที่ทำการปกครองจังหวัดในพื้นที่นะครับเข้าไปร่วมกันสืบสวนอีกครั้งหนึ่งเมื่อได้พยานหลักฐานที่ชัดเจนแล้วก็จะมีการแบ่งทีมปฏิบัติการมีชุดจับกุมชุดล่อซื้อและชุดควบคุมตัวผู้ต้องหาชุดรวบรวมพยานหลักฐานที่สำคัญก็คือจะต้องมีชุดที่เป็นนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์เพื่อที่จะเอาไปคุ้มครองช่วยเหลือดูแลเด็กเราสามารถจับกุมผู้ต้องหาจำนวน2คนและสามารถช่วยเหลือหญิงสัญชาติลาว8คนที่ถูกนำมาค้าประเวณีและถูกมานำมาบังคับใช้แรงงาน
การดำเนินการตามแผนปราบปรามการค้ามนุษย์ประจำปี 2559 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ให้ทุกจังหวัดเอ็กซเรย์ในพื้นที่อย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง เพื่อป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ทุกรูปแบบ ประชาชนทราบเบาะแสการค้ามนุษย์แจ้งได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมทุกแห่งทั่วประเทศ หรือสายด่วน 1567 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ศูนย์ดำรงธรรมนำสุข คลายทุกข์ 24 ชั่วโมง